สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สบายดีฟาร์มสิมาเว้าเรื่องงัวผสมติดยากเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง งัวนางนี่เป็นงัวผสมติดยากจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่รู้ว่าผสมติดหรือบ่ติด เพราะว่าผสมครั้งแรก วันที่ 26 กันยา ผสมครั้งที่สองก็มาอีกหนึ่งรอบเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ติดพี่น้อง มื้อนี้มาอัลตราซาวด์ให้นางหน้าดำนี่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า คันบ่ท้องก็สิได้เอาตู้โคม แม่นบ่น้องบุ๋ม
ครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ มันสาเหตุเป็นหยังคือบ่ท้อง
ยังว่าหั่นตัว พ่อตาลาวว่ามดลูกมันคดว่าซั่นลาวว่า พ่อตาผู้ลาวมาเฮ็ดให้
เพื่อ
สอดสองเที่ยแล้วเด้นี่ วันที่ 26 เที่ยหนึ่ง
คดสอดยากบ่ครับ
สอดยากอยู่ว่าซั่นลาวว่า มันบ่ นางหน้าดำเอ้ย ก็เรียกคุณหมอมาเอ็กซเรย์เด้อค่ะเด้อ คุณหมอบุ๋มมาเอ็กซเรย์ให้ หมอประจำคอก ว่าแกสิท้องบ่ หรือว่ามดลูกมีปัญหาด้านใด เฮาสิได้หาทางแก้เนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็เลี้ยงนางใหม่นี่มาได้ 3 เดือนแล้วล่ะพี่น้อง ก็ผสมตั้งแต่มื้อที่เอามา มื้อนี้คันบ่ท้องก็สิได้ฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธินำ เพื่อว่าให้แกมีสีมีนวล ให้อ้วนขึ้นแหน่แม่นบ่ เพราะว่าซื้อมายังบ่ได้ฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิ ฉีดแต่ลัมปีสกินพี่น้อง ให้คุณหมอมาตรวจเอ็กซเรย์เบิ่งว่ามันท้องบ่ เพราะว่าผสมมาสองครั้งแล้ว ก็เลยกำลังเอ็กซเรย์เบิ่งว่าเป็นจั่งใด สิได้แก้ปัญหาตรงใดเนาะค่ะเนาะ การเลี้ยงงัวมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮาสิได้หาข้อยุติคือการแก้ปัญหาต้องได้การทำการเอ็กซเรย์ คันให้หมอที่ว่าเพิ่นบ่มีเครื่องเอ็กซเรย์มาล้วง เพิ่นก็บ่รู้ว่าสิแก้ปัญหาตรงใด เพราะว่ามันบ่เห็นในท้องเขานี่ เฮามองบ่เห็นเนาะ ก็เลยต้องให้คุณหมอมาเอ็กซเรย์เบิ่ง เอ็กซเรย์แล้วสิแก้ปัญหาตรงใด เฮาก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง คุณหมอก็กำลังกลับกล้องพลิกหน้าพลิกหลัง เบิ่งว่านางสอดสองครั้งแล้ว ผสมสองครั้งแล้ว เป็นหยังคือผสมบ่ติดจั่งซี้นะค่ะ มีปัญหาตรงใด ปัญหาก็คือแกสอดช้า สอดได้ยากจั่งซี้แหมค่ะ สอดเข้านี่ก็สอดยาก มดลูกก็สิบ่คดปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าเวลาสอดนะ มันอยากสอดโดนปานจักหน่อย เพราะว่าคันสอดโดนแล้วก็สิเฮ็ดให้ปัญหาของมดลูกนี่มันอักเสบ พออักเสบแล้วเฮาก็บ่รู้เนาะพี่น้อง
ขึ้นแต่ว่าน้ำบ่ออก
นอกจากว่าคุณหมอสิมาเบิ่งให้แบบนี้
มันขึ้นเขาตอนเช้าแล้วก็น้ำบ่มี
มันค่อยสิรู้ว่า
บ่มีน้ำ
เป็นเพราะหยัง เพิ่นก็พลิกกลับหน้ากลับหลัง
อาจารย์เราเลยมาเบิ่งให้คนที่เราผสมโตเรามาเบิ่งให้เราว่ามันบ่มีน้ำ
มื้อนี้ก็ฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิ ไปนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่า
หรือมันขึ้นหัวลูก
คุณหมอก็สรุปให้แล้ว
ลูกอักเสบ
ก็ประมาณว่ามันบ่ท้อง คุณหมอว่า
อักเสบ
เบิ่งแล้วคือบ่ท้อง ประมาณนี้ ก็เลยสิต้องฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิเด้อค่ะพี่น้อง
แต่บ่ชัดเจนก็ย้อน
ฉีดยาเพิ่นก็ฉีดยากแน่เด้นางนี่ เพิ่นก็ดิ้นหน้าดิ้นหลังเด้เนี่ย เพิ่นบ่เคยถืกฉีดยา เฮาก็ฉีดแต่ลัมปีสกินนี่เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อ สวนสบายดีมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่ง เฮาก็คอยติดตามนางใหม่สุคนธวาหน้าดำนี่ไปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ โดยความผิดปกติของตัว
สรุปว่าบ่ท้องเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บ่ท้องเฮาก็แก้ปัญหา ต่อไปอีกทีหนึ่ง
ก็เลยว่าลองเอาตัวผู้มาเบิ่งดูแม่ คันมันบ่ให้ตัวผู้ขึ้น ก็สันนิษฐานว่ามันเป็นหลายอย่างว่าซั่น สรุปว่าไม่ท้อง มดลูกอักเสบจ้า ต้องรักษา